สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมบอยฟอร์ด วันนี้ผมจะพามารีวิวรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ยอดขายดีและราคาไม่แพงนะครับ กับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ตกแต่งโทนสีแดงเป็นหลักทั้งล้อแม็กแล้วก็กระจังหน้านะครับ ในส่วนเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้บอยจะพามารีวิวรอบคันกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวบอยขออนุญาตพาไปดูรอบคันก่อนนะเดี๋ยวรบกวนตากล้องแพนรอบคันก่อนก็ได้ฮะ นี่ครับผม คันนี้ก็เป็นชุดเหล็กรอบคันเลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยก็จัดทรงเป็นยก สอง นิ้วด้วย ล้อแม็กก็ดูเป็นสีแดงกับยาง Crossleader ส่วนตัวบอดี้รถนะครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำ Absolute Black นะครับ แล้วก็ในส่วนกันชนหลังเนี่ยก็ใส่เป็นงานเหล็กรอบคันเลย เป็นของ Outlander นะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าเอาไว้ใช้ลุยสวนเป็นหลักนะครับ ตรงนี้โจทย์ก็คือเน้นใช้งาน ตรงนี้จึงใส่เป็นชุดเหล็กนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆนะครับ เราก็สามารถ request ได้นะ อย่างเช่น พวกปีกนกต่างๆ แล้วก็ชุดยกต่างๆเนี่ยเลือกเป็นสีอะไรหรือ branding อะไร ตรงนี้ก็สามารถ request ได้บอยจัดให้นะครับ มาเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับบอยขออนุญาตพามาแนะนำในส่วนด้านหน้าก่อน ก่อนที่จะไปรอบคัน แล้วก็เข้าสู่ภายในตัวรถครับในส่วนด้านหน้านะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนกระจังหน้าตัวเดิมออกใส่เป็นกระจังหน้าของ Ford Raptor วี หก นะครับ มาพร้อมโลโก้ฟอนต์ FORD สีดำตัดสีแดงนะครับ ตรงเนี้ยเราถอดกระจังหน้าตัวเก่าออก แล้วก็เราใส่เป็นของตัวใหม่ครอบไปเลย ตัวนี้ก็มีไฟเพิ่มมาด้วยเป็นไฟ แอล อี ดี สาม จุด สามารถเลือกสีได้นะครับ สีขาวหรือว่าสีส้ม ในส่วนของไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ตรงเนี้ยก็แนะนำว่าเราตั้งออโต้ไว้เลย เวลาถึงตอนกลางคืนแล้วหรือว่าสภาพแวดล้อมมืดแล้วเนี่ยมันก็เปิดเองอัตโนมัตินะครับ ก็ทำให้ในการขับขี่เราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นชุดฝาครอบนะครับ ในส่วนไฟหน้าครอบให้เรียบร้อยเลยสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งหนึ่งที่ทางเรามีให้แถมมาพร้อมกับดีไซน์การตกแต่งตัวรถนะครับ ในส่วนข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกันชนเหล็กเป็นของงาน Outlander นะครับ กันชนเหล็กเนี่ยพี่ๆอาจจะเห็นมีหลายแบรนด์นะครับ ทั้งทรง Hamer อ่า Outlander ทรง Extreme นะครับ ตรงนี้ก็ Outlander เนี่ยก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่ดีไซน์สวยใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่สูงมากนะ จะเป็นกลุ่มราคาที่สามารถเข้าถึงได้จับต้องได้ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยด้วย แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็มีห่วงลากจูง หรือว่าห่วงโอเมก้ามาให้พร้อมเลย มันมาพร้อมเดียวกับเซตกันชนเหล็กตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ นี่ฮะสามารถลากสัมภาระได้ ตรงเนี้ยรองรับน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตันนะครับ สามพันห้าร้อย กิโล ตรงเนี้ยลากได้สบายๆอยู่ละ แล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นดีเซล สองพัน เนอะ ในพละกำลังต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ ก็มีชุดกันแข้งมาให้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นกันแข้งของงาน Outlander เช่นเดียวกันนะครับ มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยในส่วนงานเหล็กตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ คันนี้ก็ตามโจทย์ที่แจ้งนะครับ ลูกค้าดูเป็นทรงออฟโรด เราก็ทำการยกขึ้น สอง นิ้วทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงแล้วก็ดูใหญ่มากขึ้น ส่วนวิธีการยกนะครับ ตรงนี้ก็เรา ผมอะอยากแนะนำว่าควรยกให้ถูกวิธีอ่านี่ครับตามที่บอยเคยแจ้งตลอดนะครับแล้วก็มีพวกลูกหมากแท่นหนุนต่างๆแล้วก็เซ็ตยกด้วยแล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนปีกนกจากตัวเดิมของ Ford นะครับเป็นปีกนกยกให้ด้วยตรงนี้เป็นงานของ Option นะครับเป็นงานแบรนด์ไทยที่คุณภาพดีนะครับและการรับประกันเนี่ยถือว่ามีพร้อมทุกอย่างสีแดงนะครับตรงนี้ก็สีแดงตัดดำนะครับเขียนว่า Option ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นปีกนกยกขึ้นสองนิ้วนะครับคันนี้จัดทรงยกขึ้นสองนิ้วก็จะได้ทรงสวยๆนะครับรถดูใหญ่มากขึ้นส่วนยางนะครับตรงนี้ก็ดูเป็นยางของ Cross Leader นะครับเป็นยางสายลุยขนาดแท้เลยหรือเรียกกันว่าเป็นยาง เอ็ม ที ก็ได้ mud terrain นะครับขนาดยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะฮะตรงนี้ก็เป็นยางขนาด ยี่สิบ นิ้วส่วนล้อแม็กก็เช่นเดียวกันเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สิบแปด นะครับตรงนี้เป็นของลาย A Vampire นะครับตรงนี้ก็โจทย์ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับดีไซน์การออกแบบทั้งกระจังหน้าปีกนกแล้วก็ล้อเนี่ยก็สามารถ request ได้นี่ฮะมีกระดุมสีแดงให้ด้วยรอบคันบอกได้เลยว่าสวยดูออฟโรดดูดุดันมากๆนะครับหรือว่าหากใครต้องการเป็นสีดำล้วนเนี่ยก็สามารถ request ได้นะตรงนี้ก็ทางเราก็มีล้อแม็กหลายแบบหลายแบรนด์ให้เลือกอ่าตรงนี้เลือกเป็นสีแดงก็จัดให้ครบเซตสีแดงแบบนี้เลยอ่าโอเคมาดูกันต่อในส่วนด้านข้างนะครับคันนี้ก็รอติดตั้งฟิล์มนะครับคันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งฟิล์มที่เป็นรถเดิมๆนะครับคือเราก็ทำการแต่งด้านข้างก่อนด้านหน้าก่อนแล้วก็ค่อยลามมาถึงในส่วนฟิล์มแล้วก็เดี๋ยวจะครอบชุดคิ้วกันสาดให้ทีหลังส่วนตรงนี้เบ้ารองมือจับป้องกันรอยนะครับก็มีให้พร้อมครบพร้อมใช้งานเลยติดตั้งให้รอบคันสี่ฝั่งนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็เป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับตรงนี้ก็เป็นคิ้วซุ้มล้อของตัว Raptor อ่าตรงนี้ก็เป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับก็ข้อดีหนึ่งคือทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูใหญ่มากขึ้นแล้วก็ส่วนอีกข้อดีหนึ่งนะครับคือล้อตรงเนี้ยมันเป็นล้อขนาดใหญ่เนาะทรงออฟโรดตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ติดคิ้วซุ้มล้อเนี่ยล้อมันจะยื่นออกมาเกินตรงนี้อาจจะผิดกฎหมายได้อ่าเพราะว่าตามกฎหมายจริงๆนะครับล้อห้ามเกินในส่วนของ body รถอ่าตรงนี้ครับก็ จัดให้เลยนะครอบให้ดูใหญ่ๆเลยตรงนี้จะจะทำให้มันดูใหญ่มากขึ้นนี่ฮะเห็นไหมครับพี่ๆอาจจะสังเกตว่ามันจะพอดีกับล้อเลยอาจจะเกินมานิดนึงนะฮะตรงเนี้ยก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับดีไซน์การแต่งเนี่ยก็สามารถ request ได้ตรงนี้ถ้ากลัวเรื่องตำรวจจะจับนะตรงทางเราก็นี่เลยใส่คิ้วซุ้มล้อตรงนี้คือจบแน่นอนตรงนี้ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้ก็มีทั้ง roll bar หลังแล้วก็กันชนหลังที่เป็นงานของ Outlander อ่ามาดูในส่วนของ roll bar ก่อนก็ได้ครับตรงนี้ก็เป็นทรงท่อนะเป็นงานเหล็ก Outlander เช่นเดียวกันดีไซน์ก็มีให้เลือกหลายแบบตรงนี้เป็นเหล็กจริงๆนะครับแข็งแข็งแรงมากๆสามารถห้อยสัมภาระหรือว่า สามารถเกี่ยวอุปกรณ์ต่างๆได้หมดเลยตรงนี้ดีไซน์ก็มีหลายแบบให้เลือกส่วนตรงนี้ครับก็ลูกค้าเน้นเอาไว้ใช้งานที่สวนนะครับอาจจะห้อยหรือว่าเก็บสัมภาระต่างๆหรืออาจจะโยงเชือกนะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้หมดอยู่ที่ว่าเราจะไปใช้ทำอะไรนะตรงนี้อุปกรณ์วัสดุก็ค่อนข้างทนมากๆส่วนด้านหลังครับตรงนี้ก็เป็นกันชนท้ายของงาน Outlander เช่นเดียวกันตรงเนี้ยเราจะเว้นร่องเอาไว้ติดตั้งในส่วนของป้ายแดงนะครับตรงนี้ก็รอป้ายแดงมา ยังไม่ถึงฤกษ์นะครับ คือทางศูนย์เราเนี่ยป้ายแดงเขาจะส่งให้ก่อนส่งมอบประมาณ สามถึงสี่ วัน ตรงนี้เดี๋ยวได้เลขเด็ดๆแล้วเดี๋ยวบอยรีบจัดส่งให้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีติดตั้งอะคริลิกเขียนว่า Ranger ให้พร้อมด้วย ส่วนตรงนี้ก็เป็นกาบท้ายนะครับ FORD นะครับ ตัดสีแดง บอกได้เลยว่าคันนี้ลูกค้าคุมโทนได้ค่อนข้างสวยนะครับ สีดำตัดสีแดงนะครับ ทั้งห่วง ทั้งอะคริลิก แล้วก็ทั้งกาบท้ายคือทุกอย่างครบพร้อมเลย นะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นฝาครอบหลัง สีดำเงานะครับ ตรงนี้ก็มีให้พร้อมของแถมเรียกได้ว่าจัดเต็มนะ ตรงนี้ใช้งานได้ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวบอยพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะครับ ว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย ภายในเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ในส่วนภายในเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็กุญแจเนี่ยจะเป็นกุญแจเสียบปกตินะ ถ้าลูกค้าต้องการเป็นแบบ Push Start เนี่ยบอยก็แนะนำว่าเราอาจจะกระโดดไปดูเป็นรุ่นสปอร์ตก็ได้ราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดโจทย์เราต้องการรถใช้งานชิลๆนะ ออปชั่นไม่ต้องเยอะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะครับ ราคาสบายกระเป๋าก็ เอ็กซ์ แอล เอส เป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ รุ่นนี้ขายดีมากๆ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ในส่วนอุปกรณ์แต่งเนี่ยก็ไม่แพงได้ทรงแบบนี้เลยในราคาไม่ถึงล้านตรงเนี้ยบอยก็แนะนำให้นะครับ โอเค หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถกระบะเน้นใช้งานนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส หรือว่ารุ่นอื่นๆเนาะตรงนี้ก็สามารถสอบถามบอยได้ บอยก็ประจำการอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนะครับ หากต้องการติดต่อบอยนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ บอยฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรยินดีให้บริการนะครับ ตรงนี้ก็ประจำการอยู่ที่กรุงเทพเกษตรนวมินทร์นะครับ ติดถนนใหญ่เลย หากพี่ๆต้องการเข้ามาดูรถหรือว่า test drive เนี่ยก็ติดต่อบอยได้ตลอดนะครับ แต่วันนี้บอยต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ